สวัสดีมาทุกคนเนาะวันนี้ก็อยู่กับช่อง วี เค แอล ลาวเด้อวันนี้ก็สิมารีวิวเนาะรีวิวสั่งขาตั้งกล้องมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะกล้องตัวนี้มูลค่าอยู่ มูลค่าอยู่ห้าร้อยห้าร้อยว่ะกล้องตัวนี้มูลค่ามันมีเลขบิลเดี๋ยวเท่าไหร่ห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่ง ตัวนี้รวมค่าส่งเฉพาะฮอตตะนองขายตัวนี้ส่งเนาะจะมารีวิวรีวิวเบิ่งว่าขาตั้งกล้องของสิเป็นจังไดเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราขอแกะก่อนได้อทุกคนเด้อยังบ่รวมค่าส่งที่มาลาวเนาะค่าส่งมาลาวแม่นอันร้อยบาทฮอดขนส่งที่ขนส่งใช้เป็นขนส่งเกียร์หน่วยเนาะมันก็มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะกล่องมันจะเป็นแบบนี้ เป็นขาตั้งกล้องเนาะยี่ห้อนี้เนาะทุกคนเนาะราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเนาะรวมค่าส่ง มาเบิ่งข้างในเนาะว่ามันจะมีเอียงเลยเนาะมารีวิวลงกันเลยทุกคนตัวนี้ก็มันจะมีอยู่สิเนาะตัวนี้มันจะเป็นหลักๆเลยจะเป็นขาตั้งกล้องเนาะมันก็สามารถปรับได้แล้วก็สามารถจับได้เนาะจับยิงเลยก็ได้นี่หรือว่าแกะออกมาแบบนี้ก็ได้เนาะมันก็สามารถตั้งได้ตั้งได้ในรูปแบบนี้เนาะเราที่ค่อยแกะทีละอันเนาะตัวที่สองก็จะเป็นไมค์นะทุกคนไมค์เนาะจะเป็นเป็นสายสามเป็นสายไมค์เนาะสายไมค์มันจะเป็นสายสามสามจำศูนย์บ่อีหยังบ่จื่อวะแม่นเนาะแล้วตัวนี้จะเป็นตัวขาหนีบเนาะหนีบใส่โทรศัพท์เนาะเราซื้อมาเราเป้าหมายเราสิมาใส่กับโทรศัพท์เนาะตัวที่สามแล้วบัดนี้ตัวที่สี่เนาะตัวที่สี่มันก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันคือวินโหมดแหละเขาเอิ้นง่ายๆเนาะมันจะมีตัวปุ่มกดถ่ายถ่ายเนาะหน้าตามันแกะยังไงวะอืมแกะยากตายแท้ ยังแม่เนาะแกะยากเดียว ต้องนิ้วก่อน ตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวนี้เนาะเป็นแฟลชเนาะเป็นแฟลช แอล อี ดี ตัวนี้ สามารถเอาไปใช้ถ่ายกลางคืนเนาะ ตัวนี้กล่อง จะมีบอนนี้เนาะบอนนี้มันจะเป็นบอนใส่แบตเตอรี่ ตัวนี้มันจะเป็นบอนใส่ถ่านนั่นแหละบ้านเราเอิญนะแต่ประเทศอื่นก็สิเอิ้นใส่แบตเตอรี่เนาะถ่านตัวนี้มันจะบ่มีเนาะจะบ่มีมานำอันนี้ไปซื้อถ่านมาแล้ว ซื้อถ่านมันจะได้ ห้าพันกีบตัวนี้ถ่านนี่ห้าพันกีบเนาะเป็นเงินกีบ เบิ่งเนาะ แล้วเป็นรีโมทตัวนี้มันแกะที่ไหนวะ เฮ้ เฮ้ โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วทุกคน นี่เป็นรีโมทน้อยๆแบบนี้เนาะเนี่ยมันก็หน้าตาก็ประมาณนี้แหละ เป็นรีโมทนี่ก็ใช้ถ่านเหมือนกันตัวนี้นี่ ถ่านตัวนี้ มันจะบ่มีมาให้เนาะมันใช้ถ่านตัวนี้เป็นรีโมท แต่อยู่บ้านเรานี่อยู่เขตนี้บ่ฮู้จะไปซื้ออยู่ไสนี่ผู้ใดฮู้สามารถคอมเมนต์บอกแหน่ทุกคนว่าถ่านตัวนี้ซื้ออยู่ไส เพราะว่ามันจะบ่มีมาแล้วเนาะหาซื้อบ่ได้ก็เลยอย่าเถาะบ่ใช้ เนาะรีวิวง่ายๆเนาะมันก็จะมีแต่ห้า ห้าชิ้นเนาะมาเบิ่งเนาะเขาสิมาประกอบเนาะ ตัวหลักๆมันจะเป็นขาตั้งกล้องเนาะตัวขาตั้งกล้องนี้เป็นตัวหลักๆเลยเราที่มาประกอบ มาทุกคน ก่อนอื่นเราก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนเนาะมันจะเป็นเกลียวตัวนี้ เราก็ค่อยหั่นเกลียวเนาะ หั่นทางกล้องเนาะหั่นทางกล้องนี่คือเรียกว่าหั่นทางกล้อง หั่นให้แน่นๆเนาะโทรศัพท์เขาจึง บ่ตก นี่มาแล้ว นี่นี่เป็นขาตั้งกล้องแล้ว ตัวที่สองเขาก็ที่มาใส่ตัวนี้เนาะเป็นแฟลชเนาะ เป็นแฟลช แอล อี ดี แฟลช แอล อี ดี หน้ากากมันใส่วะ เอ้า แกะเมื่อกี้เราไปใส่วะ เหี้ยตัว อ้าว เอาอีกแล้วบครบแล้วบัดนี้เสร็จ บอกกันเลยทุกคน อ๋อตกใจฮะ ฟังได้แล้วบัดนี้ เออ โอ้ยหัวตับ <laughs> แกะบาดเดียวแล้วรีวิวครั้งแรกเด้อตัวนี้นะรีวิวครั้งแรกมาเบิ่งเลยใส่แล้วมาดิมาเบิ่งเราจะมาใส่แฟลชเนาะ ผมขอติดตั้งแล้วเราใส่ไปเราก็หั่นเนาะหั่นหั่นให้มัน ให้มันแน่นเนาะหั่นให้มันแน่นแน่นนี่ทุกคน คือละเท่อยู่บ่ขาตั้งกล้องมูลค่าส่วนนี้สมอยู่บ่ใส่ไม้แบบนี้นะหั่นไม้เข้าไปแน่นๆเนาะมันก็จะประมาณนี้เนาะขาตั้งกล้องตัวนี้รีวิวให้เบิ่งวิธีการประกอบง่ายๆเนาะใส่ไม้หั่นเนาะจะไปถึงวันนี้เราจะมาใส่โทรศัพท์เนาะเดี๋ยวเอาเป็นโทรศัพท์รุ่นนี้ซะเก่าๆนิดนึงทุกคนมาใส่เทสเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้ทุกคนเขาก็สามารถจับได้ประมาณนี้เนาะเขาก็ถ้ามันมีบางคนใช้ iPhone เนาะ iPhone มันต้องอันตัวถ่ายเนาะใช้เป็น iPhone เราจะใช้เป็นข้อต่อตัวนี้ มันจะลิงก์เข้ากับอันซุปใส่มันจะเป็นไม้เนาะอันนี้เป็นซุปได้เลยตัวนี้เทสให้เบิ่งซื่อๆตัวนี้บ่ได้รีวิวการถ่ายเนาะเขาจะมาแกะกล่องสาธิตประมาณนี้นะทุกคนเนาะมันก็หน้าตาก็ประมาณนี้เนี่ยหน้าตาก็ประมาณนี้แล้วก็เอาโอ้ยเอาใส่ซื้อถ่านมาใส่เนาะถ่านมาใส่แฟลชมันก็สามารถเปิดได้เนาะนี่มันก็ประมาณนี้เปิดแฟลชแล้วเราก็สามารถถ่ายเนาะสิตั้งก็ได้หรือว่าสิสามารถจับก็ได้จับเราก็ต้องปรับปรับตัวนี้ขึ้นคือว่าปิดหน้าปิดหลังได้ระดับหนึ่งประมาณนี้ทุกคนอยู่นี่ก็อยู่ราคาอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้รวมค่าส่งฮอดลาวตัวนี้ค่าส่งฮอดลาวก็ประมาณร้อยหนึ่งฝากหุ่งอรุณมาบ้านก็ประมาณอยู่สิบปลายพันกีบฮอดฮอดปุโฮงเลยตรงโฮงแค่ของฉันนะประมาณนั้นทุกคนตัวนี้ก็สามารถไปซื้อได้นะทุกคนเนาะไปหาซื้อได้ถือว่าถามว่าแพงบ่ฮอดลาวก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยไล่อยู่ประมาณนั้นนะประมาณหกร้อยเนาะฮอดลาวเนาะหกร้อยปลายทุกคนถือว่าโอเคอยู่บ่สำนี้มูลค่าสำนี้ถ้าใครอยากได้ก็สามารถไปซื้อได้เด้อทุกคนเด้อ ลาชาด้า อ่ะมีแต่คลิปนี้ก็มีแต่สำนี้แหละมารีวิวขาตั้งกล้องต่อไปขอที่ไปใช้งานขาตั้งกล้องนี้แบบใดก็อย่าลืมนะทุกคนเด้อสามารถมาติดตามคลิปได้หรือว่าสามารถเข้าไปกดติดตาม YouTube ได้ทุกคนเด้อบ๊ายบายไปแล้วขอบใจ